สงสารสุดอุศเรนเมื่อรู้สึก ทรวงสะทึกแทบจะแยก แตกสลาย พอเห็นองค์พระอภัย ยิ่งให้อาย จะใครตายเสียให้พ้น ก็จนใจ คลำพระแสงแฝงองค์ที่ทรงเหน็บ เขาก็เก็บเสียเมื่อพบสลบสลาย ให้อัดอั้นตันตึงตะลึงตะไล พระอภัยพิศดูก็รู้ที จึงสุนทรอ่อนหวานชาญฉลาด เราเหมือนญาติกันดอกน้อง อย่ามองสีง เมื่อแรกเริ่มเดิมก็ได้เป็นไมตรี เจ้ากับพี่เราก็รักกันหนักครัน มาขัดข้องมองมาง เพราะนางหนึ่ง จนได้ถึงรบสู้เป็นคู่คัน อันวิสัยในพิภพแม้รบกัน ก็หมายมั่นจักใครได้ชัยชนะ ซึ่งครั้งนี้พี่พาเจ้ามาไว้ หวังจะได้สนทนาวิสาสะ ให้น้องหายคลายเคืองเรื่องธุระ แล้วก็จะรักกันจนวันตาย ทั้งกำปั่นบรรดาโยธาทัพ จะคืนกลับให้ไปเหมือนใจหมาย ทั้งสองข้างอยู่ตามความสบาย เชิญพิปรายโปรดตรัสสัตย์สัญญา